สวัสดีค่ะ คืนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าที่แค่ได้ยินชื่อก็อาจจะรู้สึกเย็นๆหลังแล้วนะคะ หรือบางทีอาจจะเคยลองเล่นกับเพื่อนๆตอนเด็กๆด้วยซ้ำกับตำนานเมืองสุดคลาสสิกเลย Bloody Mary ผีในกระจกค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบเน้นๆเลยจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะไม่วิเคราะห์อะไรวิชาการจ๋า คือจะเน้นบรรยากาศหลอนๆ วิธีการเรียกที่เขาเล่าต่อๆกันมา แล้วก็ผลลัพธ์สุดสะพรึง เหมือนแบบมานั่งล้อมวงฟังเพื่อนเล่าประสบการณ์เจอผีจริง ๆ เลยค่ะ
ครับ ต้องบอกว่า Bloody Mary นี่เหมือนเป็นบททดสอบความกล้าที่รู้จักกันทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กๆ วัยรุ่นที่ชอบเอามาท้าทายกันในที่มืดๆ หรือตามงานปาร์ตี้ แบบว่าใครจะกล้าเรียกชื่อเธอดัง
แค่เกริ่นก็น่ากลัวแล้วอะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า ถ้าตามตำนานเลยเนี่ย ถ้าอยากจะเจอ Bloody Mary ต้องทำยังไงบ้างคะ ปกติเขาว่าต้องเป็นห้องน้ำหรือห้องมืดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะระบุว่าเป็นห้องน้ำหรือห้องไหนก็ได้ที่แบบมืดสนิทจริง ๆ แล้วก็ต้องมีกระจกบานใหญ่ๆอยู่ในนั้น อันนี้สำคัญมาก
บรรยากาศนี่ต้องเป๊ะเลยนะคะ
ครับ ต้องปิดไฟให้มืดเลย บางทีเขาว่าให้จุดเทียนเล่มเดียวพอ หรือบางตำราก็คือไม่ต้องมีแสงเลย ให้มืดจนกระจกมันสะท้อนแต่ความมืดกลับมา แล้วก็ต้องรวบรวมความกล้า จ้องเข้าไปในกระจกในความมืดนั้นแหละครับ
โห แค่คิดภาพตามก็ขนลุกแล้วอะค่ะ แล้วขั้นตอนที่พีคสุดคือเรียกชื่อ Bloody Mary ซ้ำๆเหรอคะ
อันนี้แหละครับ ที่มันมีรายละเอียดต่างกันเยอะมากเลย เรื่องจำนวนครั้งนี่ก็มีตั้งแต่แบบ basic basic เลยคือ 3 ครั้ง บางตำนานก็ระบุเป็น 7 ครั้ง แต่ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า Hail Mary แทน
Hail Mary โอ้โห ฟังดู dark ขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ น่ากลัวกว่าเดิม หรือบางทีเขาโหดไปเลย 13 ครั้ง 47 ครั้ง หรือบางแหล่งนี้บอกเป็น100ครั้งก็มี
100 ครั้ง ถ้าเรียกจริง ๆ นี่เสียงคงแหบก่อนนะคะ แล้วใจคงไปก่อนผีมาแล้วมั้งคะ แล้วมีคำเรียกแบบอื่นอีกไหมคะ นอกจากชื่อกับ Hail Mary
มีครับ มีแบบที่ท้าทายขึ้นไปอีก เช่น พูดว่า ฉันเชื่อใน Bloody Mary เหมือนประกาศยอมรับไปเลย
อือฮึ
แต่ที่แบบฟังแล้วน่ากลัวสุดๆ แล้วก็ดูเหมือนจงใจยั่วโมโหมากๆ คือประโยคว่า ฉันฆ่าลูกของเธอ Bloody Mary
โห อันนี้แรงมากเลยนะคะ ใครจะกล้าพูดเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเลย
นั่นสิครับ เหมือนลองของขั้นสุดเลยนะ นอกจากคำพูดแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องการกระทำเสริมเข้ามาด้วยนะครับ บางตำนานบอกว่าตอนที่ท่องชื่อหรือวลีพวกนั้นอยู่เนี่ย ต้องหมุนตัวช้าๆไปด้วย
หมุนตัวด้วยเหรอคะ
ครับ แล้วพอถึงคำสุดท้ายหรือคำที่เขากำหนดไว้ ก็ให้หันกลับมาสบตากับเงาในกระจกพอดี
ทำให้มันดูเป็นพิธีกรรมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือถ้าลองไปดูข้อมูลเก่าๆนะครับ จะเจอพิธีกรรมโบราณที่อาจจะคล้ายๆกัน แต่จุดประสงค์นี่ต่างกันเลย อันนั้นเขาทำนายเนื้อคู่ ให้ผู้หญิงเดินถอยหลังขึ้นบันไดมืดๆ ถือเทียนกับกระจกส่องหน้า หวังจะเห็นหน้าสามีในอนาคต
อ้าว กลายเป็นเรื่องทำนายรักไปซะงั้นไม่เห็นน่ากลัว
แต่มันก็มีมุมน่ากลัวอยู่ครับ เพราะถ้าโชคร้าย แทนที่จะเห็นหน้าสามี อาจจะเห็นเป็นหัวกะโหลก
โห
ซึ่งเป็นลางว่าจะตายก่อนแต่งงาน
อ๋อ
แต่พิธีแบบนั้นมันก็ดูเก่าไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้ที่เขาฮิตท้ากันก็คือแบบที่เราคุยกันนี่แหละ เน้นสยองขวัญล้วนๆเลย
เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะรอฟัง หรืออาจจะไม่อยากฟังก็ไม่รู้นะคะ สมมุติว่าทำครบหมดแล้ว แล้วเธอก็มาจริง ๆ สิ่งที่จะเห็นในกระจกหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะ เล่าแบบจัดเต็มเลยค่ะ
ครับ ลักษณะของแมรี่ที่ปรากฏตัวนี้ก็ หลากหลายมากตามคำบอกเล่าเลยครับ บางทีก็เป็นศพเน่าๆ บางทีก็เป็นแม่มดแก่ๆ หรือเป็นผีผู้หญิงธรรมดา แต่ที่เหมือนกันในหลาย ๆ เรื่องก็คือ มักจะมาในสภาพโชกเลือด หรือมีเลือดไหลอาบหน้า ทรงชื่อ Bloody Mary เลย บางทีอาจจะดูเหมือนใจดีตอนแรก ๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือ มาเพื่อความสยองโดยเฉพาะครับ
เคยได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่ตัวเธอที่โผล่มาแต่กระจกเองก็อาจจะมีเลือดไหลออกมาด้วย ลองนึกภาพอยู่ในห้องน้ำมืดๆคนเดียว จ้องกระจกอยู่ดีๆ มีเลือดไหลอาบกระจก แค่นี้ก็วิ่งแล้วค่ะ
ใช่ครับ มีเรื่องเล่าแบบนั้นเยอะเลย แต่การปรากฏตัวเนี่ย เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เธอปรากฏตัวแล้วต่างหาก อันนี้แหละครับ คือแก่นของความสยองของตำนานนี้ ที่อันนี้คนไม่กล้าลองง่าย
มาถึงตรงนี้แล้วต้องเล่าให้หมดแล้วค่ะ จะได้รู้ว่าถ้าไปลองดีเข้าต้องเจออะไรบ้าง
ๆ ผลลัพธ์นี้มีตั้งแต่แบบทำให้ตกใจสุดขีดไปจนถึงขั้นเอาชีวิตเลยนะครับ เริ่มจากเบาๆก่อน แมรี่อาจจะแค่กรีดร้องเสียงดังแสบแก้วหูใส่หน้าเรา หรืออาจจะแค่พูดคำสาปแช่งใส่ แต่ที่หนักขึ้นมาคือการทำร้ายร่างกายโดยตรงเลย เช่นใช้เล็บยาวๆที่อาจจะทะลุกระจกออกมาข่วนหน้าเราจนเป็นแผลลึกเวอะหวะไปเลย
โห
หรืออาจจะบีบคออย่างแรง
แค่ข่วนหน้าก็แย่แล้วนะคะ นี่บีบคอเลยเหรอ
หนักกว่านั้นก็มีครับ บางตำนานเล่าว่า เธออาจจะควักลูกตาของคนที่เรียกออกมาเลย
ไม่อะ ควักลูกตาเลยเหรอคะ โหดร้ายมาก อันนี้มันเกินเรื่องผีหลอกแล้วนะ ทำร้ายร่างกายกันชัดๆเลย
ยังครับ ยังมีอีกรูปแบบที่น่ากลัวในระดับจิตวิญญาณ ซึ่งบางคนอาจจะกลัวมากกว่าเจ็บตัวอีกนะ ก็คือการขโมยดวงวิญญาณไปเลย
ฮะ
หรือดูดเลือดจนหมดตัว หรือทำให้คนที่เรียกกลายเป็นบ้า เสียสติไปตลอดชีวิต แล้วก็ที่แบบคลาสสิกในหนังผีเลยคือ การถูกลากเข้าไปในกระจก
ถูกลากเข้าไปในกระจก
ครับ ลากเข้าไปอยู่กับเธอในนั้นตลอดกาล
โอ้ยนึกภาพตามแล้วสยองมาก การถูกดึงหายเข้าไปในกระจกนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย เหมือนไม่มีทางหนีได้อีกแล้ว
แล้วก็ที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือผลกระทบแบบเรื้อรังครับ มีข้อมูลที่เขาแชร์กันในเว็บเด็กดี บอกว่าต่อให้ตอนเรียกออกมาแล้วรอดมาได้นะ ไม่โดนทำร้ายไม่โดนลากเข้ากระจก ก็ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไปนะครับ
อ้าว รอดแล้วยังไม่โชคดีอีกเหรอคะ มันมีอะไรที่แย่กว่านั้นอีกเหรอ
มีครับ เพราะบางตำนานเชื่อว่านั่นอาจจะแปลว่าคุณเจอแจ็คพอตที่แย่กว่าเดิม เพราะนับจากวินาทีนั้นไป Bloody Mary จะตามติดคุณไปทุกที่ ไม่ใช่แค่กระจกบานนั้นนะ
แต่
แต่เป็นกระจกทุกบานที่คุณส่อง
ทุกบานเลยเหรอคะ
ครับ เธอจะโผล่มาให้เห็นทุกครั้งที่คุณมองเงาตัวเอง แล้วก็จะตามหลอกหลอนแบบนี้ไปจนกว่าคุณจะตาย
ไม่นะ แค่คิดก็อยู่ไม่สุขแล้วอะค่ะ ลองนึกดูสิคะว่าชีวิตที่เหลือมันจะทรมานแค่ไหน ทุกครั้งที่แปรงฟันหวีผม หรือแค่เดินผ่านกระจกก็ต้องเห็นเธอจ้องกลับมา หลอนประสาทสุดๆ แล้วพอจะมีเรื่องเล่าจากคนที่เขาอ้างว่าเคยเจออะไรแบบนี้จริง ๆ บ้างไหมคะ
ในเว็บเด็กดีก็มีคนมาแชร์อยู่เหมือนกันครับ น่าสนใจเลย อย่างมีคนนึงเล่าเรื่องเพื่อนเขาที่แบบคึกคะนองลองทำพิธีนี้ แล้วดันไปพูดประโยคท้าทายสุดๆนะครับ Bloody Mary I killed your baby ตอนนั้นเพื่อนคนนั้นบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยในกระจก โล่งใจไป
แต่มันต้องมีแต่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่หลังจากวันนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่เพื่อนคนนี้กลับไปเข้าห้องน้ำห้องเดิม ที่มีกระจกบานนั้น เขาจะเห็นเหมือนมีเงาดำๆวูบวาบอยู่ในกระจกตลอดเลย
เงาดำๆ
ใช่ครับ เหมือนมีใครหรืออะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น แม้จะไม่เห็นเป็นตัวเป็นๆนะ แต่การเห็นเงาแบบนี้ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำมันก็หลอนเอาเรื่องนะครับ
แค่เงาก็ทอแล้วค่ะ ยิ่งถ้าเป็นห้องน้ำบ้านตัวเองนี่ อยู่ไม่ติดเลยจริง ๆ
ยังมีอีกเรื่องครับ อันนี้น่าขนลุกกว่า คนเล่าในเด็กดีคนบอกว่า เขามีคนรู้จักคนหนึ่งที่เคยลองเรียก Bloody Mary คนเดียวในห้องน้ำ และจู่ๆคนนั้นก็วิ่งกรีดร้องเสียงหลงออกมาจากห้องน้ำเลย ตัวสั่นไปหมด พอคนอื่นถามว่าเป็นอะไร เจออะไร เขาก็ไม่ยอมพูดไม่บอกอะไรเลย ได้แต่ส่ายหน้า
แล้วมีใครรู้ไหมคะว่าข้างในเจออะไร
ไม่มีใครรู้แน่ชัดครับว่าเขาเจออะไรมา แต่ประเด็นที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ มีคนสังเกตเห็นว่าที่นิ้วมือของคนนั้นน่ะมีเลือดสดๆไหลซึมออกมา
เลือดเหรอคะ
ครับ ทั้งๆที่ก่อนเขาจะเข้าห้องน้ำไปเนี่ย ทุกคนยืนยันว่าไม่มีแผลอะไรที่มือเลยนะ อันนี้ก็ทิ้งปมไว้ให้น่าคิดนะครับว่าเลือดมาจากไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาในห้องน้ำกันแน่
โอ้ย ฟังแล้วจินตนาการไปไกลเลย มันน่ากลัวตรงความไม่รู้นี่แหละค่ะ แสดงว่าผลลัพธ์มันไม่ได้มีแค่ทำร้ายหรือหลอกหลอนยาวๆอย่างเดียว แต่ยังมีการเผชิญหน้าที่ทิ้งร่องรอยแปลกๆไว้ด้วย แล้วมีผลลัพธ์แบบอื่นอีกไหมคะ ที่ไม่ใช่การทำร้ายตรงๆ
ก็มีนะครับ มีความเชื่อบางสายเล่าถึงผลแบบอื่นอยู่บ้าง อย่างตำนานบางกระแสในเด็กดี บอกว่าถ้าเรียก Bloody Mary ออกมาได้ แล้วเราใจแข็งพอ แบบไม่กรีดร้องไม่ตกใจ แต่กล้าจ้องเธอต่อไป อาจจะได้เห็นภาพบางอย่างในกระจกแทน
ภาพอะไรคะ ภาพสยองขวัญอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่ภาพสยองเสมอไปครับ บางตำนานบอกว่าอาจจะได้เห็นภาพอนาคตตัวเอง เช่น หน้าตาคู่ครองในอนาคต หรืออาจจะเห็นหน้าตาลูกหลาน แต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี เพราะถ้าภาพที่เห็นดันเป็นหัวกะโหลกหรือซากศพ
อืม
นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะตายก่อนได้แต่งงาน หรือมีคู่นั่นเองครับ
กลายเป็นเรื่องเสี่ยงโชคทำนายอนาคตไปซะงั้น แต่ก็ยังแฝงความน่ากลัวอยู่ดีนะคะ
บางกลุ่มเชื่อว่าพิธีนี้ใช้สื่อสารกับคนตายได้ โดยเชื่อว่า Bloody Mary เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนสื่อกลาง เรียกวิญญาณของคนที่เราอยากคุยด้วยให้มาปรากฏในกระจกได้
จริงเหรอคะ
ครับ แต่จะคุยได้แค่แป๊บเดียวนะครับ จนถึงเวลาเที่ยงคืน1 นาที พอถึงเวลานั้นทั้งแมรี่และวิญญาณก็จะหายไป
ฟังดูเหมือนจะมีประโยชน์ขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่อยากติดต่อกับคนที่จากไป แต่ขั้นตอนก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะคะ แล้วจริงๆ แล้วตัวตนของ Bloody Mary เนี่ย พอจะมีใครรู้ที่มาที่ไปจริง ๆ บ้างไหมคะว่า ถ้าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงกลายเป็นตำนานสยองแบบนี้
เรื่องที่มานี่เป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากครับ มีการเดากันไปต่างๆ นานาเลย ซึ่งมันยิ่งทำให้ตำนานดูขลังดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีกนะครับ คือไม่มีใครรู้จริงๆ แต่ก็มีทฤษฎีที่พูดถึงบ่อยๆ อย่างเช่นว่า Bloody Mary อาจจะเป็น Queen Mary ที่ 1 ของอังกฤษ หรือ Mary ผู้กระหายเลือดจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ ที่ได้ชื่อนี้เพราะสั่งประหารชาวโปรเตสแตนต์ไปเยอะมาก
ชื่อมันช่างพอดีเลยนะคะ Bloody Mary ราชินีผู้กระหายเลือด กับผีในกระจก
ใช่ครับ หรือบางทีอาจจะเป็น Elizabeth Bathory Countess ชาวฮังการีที่โหดมาก ๆ ที่มีตำนานว่าฆ่าผู้หญิงสาว ๆ นับร้อย เอาเลือดมาอาบเพื่อความงาม อันนี้ก็มีความโหด ความกระหายเลือดที่อาจจะถูกโยงมาได้
แต่ละคนนี่ประวัติไม่ธรรมดาเลย
นอกเหนือจากบุคคลในยุโรปแล้ว ก็มีชื่อ Mary Worth ที่ถูกพูดถึงเหมือนกันครับ ซึ่งคนนี้ก็มีหลายเรื่องเล่า บ้างก็ว่าเป็นผู้หญิงอเมริกันยุคค้าทาสที่ฆ่าทาสอย่างโหดเหี้ยม บ้างก็ว่าเป็นแม่มดที่ถูกกล่าวหา แล้วก็อาจจะถูกทรมานหรือเผาทั้งเป็นในยุคกลาง การตายแบบทรมานหรือความแค้นก็อาจจะเป็นเหตุให้กลายเป็นผีร้ายได้
หรือบางทีเธออาจจะไม่ใช่คนที่มีตัวตนจริง ๆ ในประวัติศาสตร์เลยก็ได้ อาจจะเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้น
ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ อย่างในเด็กดีก็มีเล่าอีกตำนานหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ก็น่าเศร้า ว่าแมรี่อาจจะเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นแม่ แล้วลูกถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมทำให้เธอเสียใจมากจนซึมเศร้า แล้วก็เลือกจบชีวิตตัวเองหน้ากระจกในห้องน้ำกลายเป็นวิญญาณอาฆาตสิงอยู่ที่นั่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือแต่ง ที่มาแต่ละแบบก็มีแต่ความรุนแรง ความแค้น ความตายเข้ามาเกี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่จะกลายเป็นตำนานสยองแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วถ้าสังเกตดูตำนานผีในกระจกหรือผีในห้องน้ำเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ฝั่งตะวันตกนะครับ อย่างฝั่งเอเชียเราเอง ญี่ปุ่นก็มีตำนานดังไม่แพ้กันคือฮานาโกซัง คุณฮานาโกะในห้องน้ำผีเด็กผู้หญิงในห้องน้ำห้องที่ 3 ของโรงเรียน อันนี้ก็มีการเปรียบเทียบกันอยู่เหมือนกันครับ
น่าคิดนะคะว่าทำไมความกลัวถึงไปผูกกับที่อย่างห้องน้ำหรือของอย่างกระจกในหลาย ๆ วัฒนธรรม อาจจะเพราะเป็นที่ส่วนตัวเปราะบาง หรือกระจกที่สะท้อนภาพแปลก
อาจจะเป็นไปได้ครับ มันเป็นพื้นที่และวัตถุที่กระตุ้นจินตนาการความกลัวในใจเราได้ง่าย
ๆ ฟังมาทั้งหมดนี้ยิ่งรู้สึกเลยนะคะว่าตำนาน Bloody Mary มันฝังรากลึกในความกลัวของผู้คนจริง ๆ โดยเฉพาะพอนึกถึงผลลัพธ์ที่เล่าเล่ากันมา ตั้งแต่ถูกทำร้ายร่างกายแบบโหดๆ ถูกคุกคามทางวิญญาณ ไปจนถึงถูกตามหลอกหลอนไปตลอดชีวิต แค่ลองเรียกชื่อเธอหน้ากระจกในความมืด
จริงครับ และถึงจะรู้ว่ามันน่ากลัวหรืออาจจะเจอผลลัพธ์ที่แย่มากๆ แต่ความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับ Bloody Mary ก็ยังถูกเล่าต่อๆกันมา แล้วก็ยังถูกเอามาเล่นท้าทายความกล้ากันอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่แบบ อยากลองของ อยากตื่นเต้น หรือแค่อยากพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า
นั่นสินะคะ ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าอะไรคือแรงดึงดูดที่ทำให้เรื่องเล่าหรือพิธีกรรมที่ทั้งมืดมน น่ากลัว แล้วก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตแบบนี้ยังคงอยู่ แล้วก็ถูกท้าทายให้ลองทำกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่รู้ถึงราคาที่อาจจะต้องจ่าย มันคือความอยากรู้ ความกล้า หรือเป็นเสน่ห์ของความมืดที่มันห้ามใจยากกันแน่ ก็น่าคิดนะคะ
อย่าให้ความหลอนจบลงแค่นี้ กด subscribe เพื่อเดินทางไปกับเรา และกดแชร์เพื่อท้าทายเพื่อนของคุณ แล้วพบกันในความมืดมิดตอนต่อไป